คุณไม่เคยดูการเอาชีวิตรอดในป่าสุดโหดแบบนี้แน่ ชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่ง เปลือยกายเผชิญหน้ากัน ต้องตัวเปล่าไม่มีสิ่งใดติดตัว ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ จับคู่กันเพื่อเอาชีวิตรอดในป่า แค่เอาตัวรอดในป่าให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะได้รับเงินรางวัลนับล้าน ผู้เข้าแข่งขันหญิงในตอนนี้ชื่อซาร่า อายุ สามสิบห้า ปี มาจากเมืองแจ็คสันวิลล์ รัฐนอร์ทแคโรไลนา เป็นช่างเทคนิคสัตวแพทย์เต็มเวลา ซาร่าเริ่มเรียนรู้การล่าสัตว์และตกปลาตั้งแต่ยังเด็กมาก ทักษะการติดตามร่องรอยและการหาอาหารต่างๆนั้น เชี่ยวชาญเป็นอย่างดี ซาร่าเชื่อว่าที่ปรึกษาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอคือแม่ของเธอเอง แต่แม่ของเธอเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งปีก่อน แม่ของซาร่าสอนซาร่ามาตั้งแต่เด็กว่า ผู้หญิงก็มีความสามารถเหมือนผู้ชาย ตราบใดที่เต็มใจทำอะไรก็สำเร็จได้ ซาร่าก็เลยสร้างตัวเองให้เป็นแบบนี้ด้วยแนวคิดนี้ ผู้เข้าแข่งขันชายชื่อดัก อายุ สามสิบเจ็ด ปี มาจากเมืองเวสต์มอนโรรัฐลุยเซียนา ทำงานในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ภายในใจของดักก็เหมือนเด็กผู้ชายอายุ สามสิบเจ็ด ปี กิจกรรมที่เขาชอบมากที่สุดคือการเล่นกลางแจ้ง ความทรงจำแรกๆของดักคือการอยู่ในป่ากับคุณปู่ของเขา ดักได้รับการเลี้ยงดูจากคุณปู่ตั้งแต่ยังเด็ก และก็เป็นเพราะคุณปู่ของเขาที่ทำให้เขาเป็นนักล่าที่เก่งกาจ เด็กบ้านนอกแท้ๆคนหนึ่ง ที่มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว สถานที่ท้าทายในตอนนี้คือรามิปาประเทศเบลิส ลึกเข้าไปในที่ราบลุ่มหนองน้ำและป่ากึ่ง เขตร้อนอันหนาทึบทางตะวันตกเฉียงเหนือของเบลิสคือเขตลามิลาปา ป่าอันห่างไกลแห่งนี้เต็มไปด้วยปาล์มดำ ลำต้นของมันปกคลุมด้วยหนามแหลมยาว สิบ เซนติเมตร ซึ่งจะหักคาเมื่อทิ่มแทงเข้าสู่ผิวหนัง ทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรง ฝูงลิงฮาวเลอร์ดำที่อาศัยอยู่ที่นี่ซ่อนตัวอยู่ในป่า พวกมันมีเสียงคำรามที่ดังที่สุดในบรรดาไพรเมททั้งหมด ซึ่งได้ยินไปไกลถึง ห้า กิโลเมตร ทีมงานรายการได้ส่งคนทั้งสองที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไปยังสถานที่ที่กำหนดไว้แยกกัน และนี่ก็นำมาสู่ส่วนสำคัญที่สุดของการท้าทาย นั่นคือการถอดสัมภาระออก ซาร่าไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรกับข้อกำหนดที่ให้ถอดเสื้อนอกออก เธอจึงถอดสัมภาระบนตัวออกอย่างเป็นธรรมชาติมาก อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ซาร่าก็เข้าสู่โหมดท้าทายเต็มตัวแล้ว ซาร่าหวังว่าการผ่านการท้าทายนี้ จะสามารถทำให้ลูกๆของเธอรู้ได้ อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆ ดักก็ตื่นเต้นกับการขอถอดเสื้อคลุมนะ ดักก็ตื่นเต้นกับการขอถอดเสื้อคลุมนะ เพราะในชีวิตจริงมันยากที่จะมีโอกาสแสดงออกอย่างจริงจังแบบนี้ ดักเข้าสู่โหมดท้าทายอย่างจริงจังในไม่ช้า ภายใต้การจัดการของทีมงาน ทั้งสองก็รีบไปที่จุดนัดพบ เมื่อเห็นอีกฝ่ายแต่ไกลทั้งสองก็ชะลอฝีเท้าลง ต่างทักทายกันไปพร้อมกับสำรวจอีกฝ่ายไปด้วย เมื่อเดินเข้าไปใกล้กันทั้งสองคนก็เริ่มด้วยการจับมือแบบจีน แล้วตามด้วยการกอดแบบตะวันตกที่เป็นมาตรฐาน จากนั้นทั้งสองก็แนะนำตัวเองอย่างง่ายๆ บรรยากาศค่อนข้างกระอักกระอ่วนอย่างบอกไม่ถูก หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ เรื่องนี้เพื่อนๆต้องใช้สมองอันทรงพลังของพวกเธอช่วยเติมเต็มแล้วล่ะ ทั้งสองคนหยิบกระเป๋าที่ทีมงานรายการให้มา อุปกรณ์เอาชีวิตรอดที่ทีมงานให้มาคือหม้อเหล็ก อุปกรณ์เอาชีวิตรอดที่ดักนำมาคือมีดดาบและแผนที่บอกเส้นทางที่ทีมงานให้มา ทั้งสองคนตั้งใจศึกษาเส้นทางที่จะไปต่อ ทั้งสองคนกำหนดให้บริเวณที่มีแหล่งน้ำทั้งสองด้านเป็นที่ตั้งแคมป์ตามแผนที่กำหนดเป้าหมายแล้ว ทั้งสองคนเริ่มต้นวันแรกของการท้าทายอย่างเป็นทางการ ระหว่างเดินทางทั้งสองคนก็คุยกันไปทำความรู้จักกันและกัน ดักบอกซาร่าว่าเขาเก่งเรื่องล่าสัตว์มาตลอด การล่าสัตว์ที่นี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ดักบอกซาร่าว่าเขาฟังทีมงานแนะนำมา ว่าที่นี่มีจระเข้ ถ้าความยาวของพวกมันไม่เกินสองเมตรละก็ เขาอยากจะจับจระเข้สักตัวมาลองชิมดู จระเข้อเมริกันที่นี่เป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงจระเข้ จระเข้ตัวเมียโตเต็มวัยยาวสี่ เมตร ช่วงนี้เป็นช่วงพีคของฤดูผสมพันธุ์ พวกมันจะดุร้ายเป็นพิเศษเพื่อปกป้องลูกอ่อน ที่นี่ยังมีสัตว์ตระกูลแมวขนาดใหญ่อีกสามชนิดอาศัยอยู่ โอซีลอต พูม่า และแจ็คเกอร์ นักล่าหากินกลางคืนเหล่านี้สามารถใช้แรงกัดมหาศาล กัดทะลุกะโหลกของเหยื่อได้ในคราวเดียว ที่นี่ยังมีแมงมุมแม่ไม้ดำที่มีพิษร้ายแรงอีกด้วย และแมงมุมสันโดษสีน้ำตาล แมงมุมทั้งสองชนิดนี้อันตรายถึงชีวิต พวกเขาเดินทางต่อจนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ทั้งสองคนหาจุดที่ใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งเหมาะมากสำหรับตั้งแคมป์ แม้แต่วัสดุที่จำเป็นสำหรับการก่อสร้าง ก็มีอยู่มากมาย ในบริเวณใกล้เคียง หลังจากกำหนดตำแหน่งที่จะสร้างแคมป์แล้ว เก้าสิบสอง ทั้งสองคนก็เริ่มรีบตัดต้นไม้ เพื่อรวบรวมวัสดุที่จำเป็นสำหรับสร้างที่พักพิง ดักมีหน้าที่ตัดต้นไม้ส่วนซาร่าก็เก็บฟืนมาบ้าง ดักมีหน้าที่ตัดต้นไม้ส่วนซาร่าก็เก็บฟืนมาบ้าง ทัศนคติของดักดีอย่างน่าประหลาดใจ ทำงานอย่างกระปรี้กระเปร่ามาก ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่อนคลายสบายๆไม่ลำบากมาก เรื่องราวน่าจะเป็นไปด้วยดี ในช่วงบ่ายใกล้จะบ่ายโมงครึ่ง เท้าของดักถูกหนามแหลมขนาดใหญ่ตำเข้าไปที่ใต้เท้า ซาร่าทำได้แค่ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ช่วยดักอย่างใจเย็นดึงหนามแหลมใหญ่ออกจากเนื้อ สิ่งนี้มีค่านายควรเก็บมันไว้ ขอบใจนะเพื่อน พระเจ้าหนามใหญ่มากเลยใช่ไหม ใหญ่มาก ตอนบ่ายเกือบสามโมงครึ่ง ทั้งสองคนเตรียมที่จะก่อไฟก่อน เพราะอุณหภูมิที่นี่จะเย็นลงมากในตอนกลางคืน สิ่งที่ซาร่ากังวลมากที่สุดคือเรื่องความหนาวเย็น ด้วยความร่วมมือของทั้งสองคน ซาร่าใช้ไฟแช็กจุดไฟขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมีกองไฟปัญหาเรื่องน้ำดื่มก็ได้รับการแก้ไข ในช่วงบ่ายใกล้จะหกโมงเย็น ทั้งสองคนก็เริ่มเข้าใจลักษณะนิสัยของกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซาร่ารู้สึกว่าแม้ว่าดักจะมีอายุมากกว่าเธอ แต่นิสัยเหมือนวัยรุ่นที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย นี่มันปลุกสัญชาตญาณความเป็นแม่ของซาร่าขึ้นมานิดหน่อย จากนั้นทั้งสองก็เริ่มสร้างเพิงในบรรยากาศที่สนุกสนาน งานสร้างทั้งหมดแทบจะเป็นซาร่าที่เป็นคนนำ ดักรู้สึกว่าซาร่าเก่งมากใจเย็นสุขุม เยือกเย็น เหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่คุมสถานการณ์ทั้งหมดเลย พอตกกลางคืนทั้งสองก็คุยกันอย่างมีความสุขในเพิงที่สร้างเสร็จ ความตื่นเต้นในการเข้าร่วมการแข่งขันกำลังถึงขีดสุดพอดี ส่วนซาร่าก็กังวลว่าตอนกลางคืนอย่าให้หนาวเกินไปเลย ตอนรุ่งเช้าซาร่าได้ยินเสียงขูดขีดใบไม้ใต้เตียง แต่กลับมองไม่เห็นร่องรอยของพวกมัน เวลามาถึงวันที่สอง ในคืนที่หนาวเหน็บทั้งสองคนหนาวจนนอนไม่หลับ ดักพูดว่าสองวันที่ผ่านมานี้รู้สึกเหมือนผ่านไปสองอาทิตย์เลย ในค่ายยังมีแมลงเยอะแยะเลย ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า พวกเขาพบว่ามีมดเข้ามาในแคมป์เยอะมาก ซาร่าจึงเอาขี้เถ้าถ่านโรยไว้รอบๆแคมป์เราโรยขี้เถ้าเป็นวงกลม ป้องกันไม่ให้มดข้ามมา หวังว่าการโรยขี้เถ้าถ่านไว้ใต้เตียง จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ขี้เถ้าถ่านจะดูดซับเมือกที่ปกป้องตัวแมลง ซึ่งจะฆ่าพวกมัน แดกคิดว่าซาร่าเป็นคู่หูเอาชีวิตรอดในป่าที่ดีที่สุด ตัวเองมาที่นี่โดยไม่รู้อะไรเลย ในขณะที่ซาร่าเป็นประเภทที่สามารถค้นพบปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แล้วแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แดกก็ใช้วิธีของซาร่าด้วย โดยการทาขี้เถ้าถ่านอุ่นๆ บนร่างกายเพื่อป้องกันแมลงกัดต่อย เมื่อตกกลางคืน ทั้งสองคนถูกรบกวนจากการร้องเสียงดังของลิงจนนอนไม่หลับ เสียงลิงร้อง หุบปากนะไอ้ลิงบ้า เข้าสู่วันที่ สาม ตอนกลางคืนทั้งสองคนถูกเสียงร้องดังของลิงสมานอย่างหนัก ดักรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองถูกทรมานจนเหมือนลิงบ้าไปแล้ว ประมาณเก้าโมงเช้า ทั้งสองคนที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยรู้สึกหิวมาก ดักไปดูลาดเลาที่ริมน้ำ พบว่าในน้ำมีปลาอยู่เยอะทีเดียว ราวๆสิบเอ็ดโมงเช้า ดักถามซาร่าว่าทำไซดักปลาเป็นไหม ซาร่าบอกว่าเธอน่าจะทำได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ต้นปาล์มเป็นวัตถุดิบ ดักสานไซดักปลาไม่เป็นเลย การสานไซทั้งหมดซาร่าเป็นคนนำทำจนเสร็จ แต่ความตั้งใจเรียนรู้ของดักก็น่าชื่นชม ดักทำตามที่ซาร่าแนะนำทุกอย่างเลย ซาร่ารู้สึกว่าดักพึ่งพาเธอมากเกินไปหน่อย ด้วยความพยายามของทั้งคู่ พวกเขายุ่งอยู่จนถึงหนึ่งทุ่มกว่าๆ ในที่สุดก็ทำไซดักปลาเสร็จ ทั้งสองคนนำไซดักปลาไปที่ริมแม่น้ำ ดักใช้ปลวกเป็นเหยื่อ หลังจากวางไซดักปลาลงไปในน้ำ ทั้งสองคนเห็นปลามากมายแย่งกันกินปลวกอยู่ข้างไซดักปลา จากนั้นทั้งสองก็กลับแคมป์อย่างสบายใจเพื่อรอให้ปลาเข้าไซเงียบๆ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สี่ ตอนประมาณสิบโมงเช้าทั้งสองคนไปดูไซดักปลา ผลปรากฏว่าจับปลาไม่ได้เลยสักตัว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทั้งสองคนผิดหวังแค่ไหน ความหิวโหยถามเข้ามาเป็นระลอก ทั้งสองทำได้เพียงใช้ไขมันในร่างกายประทังความหิวต่อไป ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ขณะที่ทั้งสองพักผ่อนในแคมป์ก็พบว่ามีสุนัขจิ้งจอกเดินเล่นอยู่ข้างแคมป์ ของอร่อยอยู่ตรงหน้าทั้งสองถือมีดดาบใหญ่ค่อยๆเข้าไปใกล้ อยากจะกินบาร์บีคิว แต่สุนัขจิ้งจอกฉลาดมาก พอเห็นทั้งสองเข้ามาใกล้ก็รีบเผ่นหนีไปเลย ทั้งสองทำได้แค่หวังว่าสุนัขจิ้งจอกจะมาเดินเล่นในแคมป์อีก เวลามาถึงวันที่ ห้า สองคนหิวจนท้องร้อง ดักซึ่งเก่งเรื่องการล่าสัตว์ก็เริ่มออกไปหาเหยื่อโดยอาศัยประสบการณ์ล่าสัตว์อันโชกโชนของตัวเอง เข้าสู่วันที่ หก ดักยังคงออกไปตามหาเหยื่อ ที่จริงก็เจอสัตว์อยู่หลายตัว แต่ก็ล่าไม่ได้สักตัว เข้าสู่วันที่ เจ็ด ดักเหลาไม้ให้แหลมทำเป็นหอก เริ่มลองใช้หอกแทงนกแทงปลา เวลาผ่านไปถึงวันที่ แปด ดักหากิ่งไม้ที่มีหนามแหลมมาทำเป็นเบ็ดตกปลา ไปตกปลาที่แม่น้ำอย่างมั่นใจ เห็นนกก็ใช้หอกแทง เรียกได้ว่าออกท่าทางเก่งกาจดุจเสือ แต่พอดูผลลัพธ์กลับมือเปล่า ซาร่ามองการกระทำของดักแล้วก็รู้สึกจนปัญญามาก ซาร่าคิดว่าดักเก่งเรื่องล่าสัตว์มากตอนอยู่ที่บ้านเกิด แต่ดูเหมือนว่านอกจากเรื่องนี้แล้วดักไม่มีทักษะการเอาชีวิตรอดอื่นๆ เลย ตอนแรกดักคิดว่ามาที่นี่แล้วเขาจะล่าสัตว์ได้อย่างแน่นอน ใช้ชีวิตเล็กๆแบบอิ่มมีพีมัน แต่สถานการณ์ตอนนี้กลับต้องกังวลว่าตัวเองจะอดตายหรือเปล่า ตอนที่ซาร่าไปตักน้ำที่ริมแม่น้ำเธอพบจระเข้ตัวใหญ่อยู่ริมน้ำ หลังจากกลับมาที่แคมป์ ซาร่าให้ดักดูรูปจระเข้ตัวใหญ่ที่เธอถ่ายมา ดักคิดว่าเนื้อจระเข้ตัวนั้นน่าจะอร่อยมาก ดักคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจว่าจะไปจับจระเข้เพื่อนำมาทำเป็นมื้ออาหารแสนอร่อย ประมาณห้าโมงครึ่งทั้งสองคนมาที่ริมแม่น้ำเพื่อสังเกตการความเคลื่อนไหวในน้ำ ดักพบจระเข้ตัวหนึ่งกำลังพักผ่อนอยู่บนขอนไม้ลอยน้ำ หลังจากสังเกตตำแหน่งดีแล้วดักก็ค่อยๆลงน้ำอย่างระมัดระวังและเข้าใกล้อย่างช้าๆ ส่วนซาร่าอยู่บนฝั่งคอยช่วยดักสังเกตความเคลื่อนไหวของจระเข้ตัวอื่นในน้ำ ต้องยอมรับว่าดักกล้าหาญจริงๆ ลงไปจับจระเข้ในน้ำนี่มันบ้าบิ่นสุดๆ ดัก พระเจ้าช่วยดีใจจริงๆที่คุณไม่เป็นอะไร ดัก ไม่ได้ผลไม่มีประโยชน์ ความสูญเสียที่น่าผิดหวังอีกครั้ง ตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่ลงแล้ว เสียแรงเปล่าอีกแล้ว ผมรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยที่เธอทำหลายอย่าง การเก็บฟืนการทำไซดักปลาผมไม่รู้วิธีทำเลย ผมรู้สึกว่าผมทำให้เธอผิดหวัง เมื่อตกกลางคืนเสียงดังผิดปกติของลิงยังคงเป็นปัญหาสำหรับทั้งสองคน โอ้พระเจ้าความรู้สึกนี้มันแย่มาก เวลามาถึงวันที่ เก้า ทั้งสองคนไม่เพียงแต่หิวมาก ภายใต้อิทธิพลของเสียงร้องของลิง การนอนหลับของทั้งสองคนก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักไปด้วย ถ้าอยากจะนอนก็ต้องดูว่าง่วงแค่ไหนแล้ว ซาร่าเห็นนกฮัมมิ่งเบิร์ดก็นึกถึงแม่ของตัวเองที่เสียไปแล้ว เธอรู้สึกสะเทือนใจจนอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ซาร่าบอกกับดักว่า เพราะแม่ของเธอตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ชอบนกฮัมมิ่งเบิร์ดมาก พอเห็นนกฮัมมิ่งเบิร์ดทีไรเธอก็เลยอดที่จะนึกถึงแม่ไม่ได้ทุกที ทั้งสองคนได้เปิดใจคุยกัน ซาร่าก็ได้ระบายความรู้สึกคิดถึงแม่ของเธอกับดัก วันที่สิบ แล้ว เพราะเห็นแต่นกฮัมมิ่งเบิร์ด ซาร่าจึงคิดถึงแม่ตลอดเวลา นั่งร้องไห้อยู่ริมแม่น้ำเงียบๆ พร้อมทั้งพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก วันที่ สิบเอ็ด แล้วไม่มีอาหารมาเติมเลย ทั้งสองคนทำได้แค่นั่งคุยกันที่แคมป์เพื่อฆ่าเวลา ซาร่ารู้สึกว่าในชีวิตนี้ไม่เคยโหยหาอาหารเท่าตอนนี้มาก่อน ดักพยายามใช้ข้องจับปลา แต่ผลลัพธ์คือไม่เคยได้อะไรเลย ดักรู้สึกว่าถ้าหาอะไรกินไม่ได้อีกทั้งสองคนคงทำภารกิจไม่สำเร็จ ดักหาต้นปาล์มต้นหนึ่งแล้วเริ่มตัด ต้องการเอาหน่อปาล์มข้างในมากินให้อิ่มท้อง ซาร่าเห็นต้นปาล์มที่ดักเลือก รู้สึกว่าต้นที่เลือกมันใหญ่เกินไป ดักคิดว่ายอดอ่อนของต้นปาล์มนี้คงไม่หนีไปไหนเหมือนปลา เขาเลือกต้นปาล์มที่ใหญ่หน่อย ยอดอ่อนข้างในนั้นก็น่าจะพอกินสำหรับสองคน จากนั้นก็ลงมือโค่นไปเรื่อยๆ ดักพยายามโค่นต่อไปจนบ่ายสี่โมงกว่า ในที่สุดก็โค่นต้นปาล์มลงได้ ต้นไม้ล้มแล้วต้องรีบหนี ว้าว ถึงเวลาทานหน่อปาล์มแล้ว โอ้ให้ตายสิ ดักสำรวจดูแล้วแต่กลับไม่มีหน่อปาล์ม ซาร่าบอกว่าหน่อปาล์มมักจะอยู่ตรงที่เริ่มแตกกิ่ง ซาร่าคิดว่าถ้ายังเสียแรงฟันต่อไปอีกก็คงไม่คุ้ม ถึงแม้ประสบการณ์เอาตัวรอดของดักจะไม่ค่อยดี แต่ทัศนคติของเขาก็ดีมากจริงๆ ดักบอกกับซาร่าว่ายังไงเขาก็ต้องเอาหน่อปาล์มมาให้ได้ ต่อให้เหนื่อยจนต้องถอนตัวก็ต้องเอาใจกลางต้นปาล์มมาให้ได้ก่อน ทำอะไรก็ต้องทำให้มันเสร็จ ซาร่าคิดว่าการตัดสินใจของดักครั้งนี้ไม่รอบคอบเอาเสียเลย ดักมีแนวโน้มสูงมากที่จะถอนตัวจากภารกิจเพราะหมดแรง ในอีกไม่กี่วันต่อมา ดักยังคงยึดมั่นกับการตัดสินใจของตัวเอง ยืนหยัดที่จะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงที่พูดคำไหนคำนั้น นอกจากดื่มน้ำและพักผ่อนแล้ว เวลาที่เหลือทั้งหมดก็ใช้ไปกับการตัดต้นไม้ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบห้า หลังจากพยายามอย่างไม่ลดละมาหลายวัน ในที่สุดดักก็ได้ยอดมะพร้าวที่รอคอยมานาน ทั้งสองคนที่หิวมาหลายวันในที่สุดก็ได้กินอิ่มท้องเสียที ทั้งคู่ต่างกอดยอดมะพร้าวกินกันอย่างอร็ดอร่อย เมื่อมองดูยอดมะพร้าวที่หนักถึง หกสิบแปด กิโลกรัม ดักก็พูดอย่างมีความสุขว่า คราวนี้คงไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารอีกต่อไปแล้ว วันที่ สิบหก มาถึงแล้ว ทั้งสามคนที่มีกินมีใช้นั่งคุยกันอย่างมีความสุขที่แคมป์ ซาร่ามองดูนกฮัมมิ่งเบิร์ดที่ปรากฏตัวต่อหน้าเธอทุกวัน ดักบอกกับซาร่าว่า บางทีนี่อาจเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แม่ของเธออยู่เป็นเพื่อนเธอ ซาร่าเห็นด้วยกับความคิดนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เริ่มดีขึ้น วันที่ สิบแปด มาถึงแล้ว ตอนที่ทั้งสองคนออกไปเก็บฟืน ก็พบรอยเท้าของสัตว์ตระกูลแมวขนาดใหญ่ อยู่ไม่ไกลจากแคมป์ เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนกำลังถูกจับตามอง พอตกกลางคืนทั้งสองก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น คอยสังเกตความเคลื่อนไหวรอบๆอยู่ตลอด เวลาผ่านไปถึงวันที่ สิบเก้า ดักบอกกับซาร่าว่า เมื่อคืนเขาเจอสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ มันอยู่ห่างจากแคมป์ไม่ถึงร้อยเมตร โชคดีที่เจอได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นคงต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แล้ว เวลาเดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่จะต้องถอนตัวแล้ว ทั้งสองคนหยิบแผนที่ออกมาศึกษาวิธีถอนตัว เพราะว่าเส้นทางในป่าเต็มไปด้วยหนามแหลม ซาร่าจึงตั้งใจทำรองเท้าขึ้นมา ประมาณแปดโมงครึ่งทั้งสองคนก็เริ่มออกเดินทางไปยังจุดช่วยเหลือ หนามแหลมขนาดใหญ่บนพื้นดินในป่าทำให้ทั้งสองคนลำบากมาก ถึงแม้จะใส่รองเท้าแล้วทั้งสองคนก็ยังโดนแทงจนร้องโอดโอย เดินทางไปเรื่อยๆจนเกือบสิบโมงเช้า ทั้งสองคนก็มาถึงริมแม่น้ำ หยิบแผนที่ออกมาศึกษาเส้นทาง เพราะในน้ำมีจระเข้ ซาร่าไม่ต้องการลงน้ำและอยากจะอ้อมไป ดักรู้สึกว่าถ้าอ้อมไปมันจะไกลเกินไป ถ้าลงน้ำว่ายข้ามไปเลยจะใกล้กว่ามาก ดักบอกซาร่าให้เชื่อใจเขา เขาจะปกป้องซาร่าเอง จากนั้นเขาก็ลงน้ำไปก่อนเป็นคนแรก โชคดีที่ตรงที่ทั้งคู่ลงน้ำไม่มีจระเข้ พวกเขาจึงว่ายน้ำไปถึงฝั่งตรงข้ามได้อย่างปลอดภัย พอขึ้นฝั่งก็เดินทางต่ออีกสักพัก ทั้งสองคนก็มาถึงจุดช่วยเหลือ รอไม่นานรถกู้ภัยก็มาถึงจุดนัดพบ ทั้งสองคนขึ้นรถกู้ภัยทำภารกิจท้าทายสำเร็จ เราทำสำเร็จแล้วโว้ จากสถิติหลังการแข่งขัน ใน ยี่สิบเอ็ด วันดาร์กลดน้ำหนักไป สิบเอ็ด กิโลกรัม